มือจะจับเลย
ไต่แมงกินูนพี่น้อง นี่ 15 เมษายน 2566 ไต่แมงกินูน ถ้าอยู่ต่ำๆแบบนี้ก็จับเองเลย นี่ มื้อนี้ลมแฮงพี่น้อง ลมพายุเข้าตอนหัวค่ำ ไม่รู้จะหมานไหม มีเปล่า
ไม่มี ก็เห็นก็จะดูก็ตาดีนะ
<laughs> ตาบดีแล้วยาย
โอ้ที่กันแต่มันต้องไฟอ่ะนะ
ต้องไฟ บางเทื่อก็บ่เห็น สองเถ่า สองแมงกินูน
คาบมัน
นี่
คาบมัน
อ๋อ
คาบมัน
นี่คาบ
คาบจักจั่น
จักจั่นนะคะพี่น้อง
ครับจับเอาเลือดจะดึงด้วยครับ
บ่ต้องเอาไว้หั่นละ มันอยู่ต่ำๆเขาก็จับเอาเนาะ
โอ้มันจะ
นี่
แน่นกว่ามันแน่นกว่า
อ่ะ โอ้ย ตายายบ่ได้เห็นหง อีกหนึ่งตัว เจออีกแล้วซากจักจั่น นี่ จักจั่นซาก
อยู่นี่สมบูรณ์นะอินทรีย์แล้ว
เจอแล้ว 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 ตาดีเนาะตา
โอ้ยส่งเห็น
ยายคือตาบ่เห็นหง ได้จักตัวแหละ
หลายอยู่
<laughs> ทันบ่ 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 ทัน
ต้นละตัว
นี่
ใช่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 
ปกติต้นสำนีหา 5 ตัว 6 ตัวได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แหละลมแต่หัวค่ำลมพายุ มันก็เลยบ่ค่อยอยากมี ปกติป่านนี้แหละอยากเต็มกล้อง อยากเต็มอันนี้แล้วเนาะ
เครื่องบ่เต็มเครื่องแล้ว
มื้อนี้พายุเข้าแต่หัวค่ำ ไปกับพายุแล้วแมงกินูนของเรา
เนี่ยมันผสมพันธุ์แล้วเนี่ยมันเริ่มไข่แล้ว
ไหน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 
นี่สองคนนี่สองตัวเลย
โอ้
เห็นไหม
อันนั้นต้องเอาอันนั้น
เอาจะถ่ายจะถ่ายจะถ่าย
โอเค
มันจะไม่ค่อยเห็นนะสองตัว
เอาไฟเอาไปทางอื่นนิดนึง โอเค เอาเลย
มันจะไม่ค่อยล้นนะ
ลงยัง
ไม่ลง
นั่นไม่ลง
มันจะบ่ค่อยลงนะเพราะมันเกาะไว้เกาะแน่นนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาตา เอามืออันนั้นเลย
มันจะแน่นตรงนี้นะ โอเค
ไฟ ตัวนี้ใหญ่เลย
เจอทั้งนี้เจอแล้วมั้ย
ปกติต้นนี้เป็น5 6 7เนาะ
เป็น10เป็น10
เป็น10
ต้นประจำมันจะมีน้ำ เป็น10ตัวนี้ประจำ
แต่มันไม่มีวันนี้
ได้คือ5โต
โอ้เห็นแล้วตาเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ อ้าวเจอแล้วหนึ่งตัว โอเค ปกติต้นน้อยๆแน่ๆสำนี้ก็3ตัว4ตัวเนาะ วันนี้ไม่มีพายุเข้า
เจอแล้วเจอแล้ว
สูงหรือต่ำ
ตาม เจอแล้ว เห็นยัง
ต้นละโตสองโต
ใครยุ่งต้นละโต
สองสามต้นต้น <laughs> แต่ก่อนละต้นละ4-5โตเนาะ
ปกติห้องเสียงหลัก
ทันแล้ว
ทุกครั้ง ผมเห็น
นี่ซากจักจั่น เอาไฟออกไปนิดนึงเนี่ยพี่น้องซากจักจั่น
โอ้มันคราบ
คราบคราบ
มันคราบ จักจั่นหลอก
อันนี้เพิ่นหล่นเนาะ
บินมาแล้วหล่น
นี่ แมงกินูน
ปกติจะเต็มขวดนี่นะ
ถ้าต้นนี้นะเนาะ
ถึงต้นนี้จะเต็มทุกครั้งเลย อันนี้ถึงต้นนี้
ก็เต็มกระทะน้อยทุกวันแหละ แต่วันนี้
มันลมแรงมัน ถือว่า
วันนี้พายุเข้า
แต่มันยังดีอยู่มันยังออกมาให้เห็นอยู่ ดีกว่าบ่มีเลย
พอได้เดินออกกำลังกาย
อันนี้มันเข้าในป่าเนาะป่าเฮ็ดก็มัน
เข้าป่าเห็ดบ่บัดนี้
มีป่าเห็ดมันก็พอได้กินอยู่นี่นี่นี่เจอแล้วนี่
สูงไหมเอาเลย
เดี๋ยวเนาะ
โอ้หล่น
หลุดบ่
หล่นลงพื้นนะ
นี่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 
ตาเอาเลย เอามือจับเอาเลยบอก
บอกว่าตัวนี้สองตัว
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค
หนึ่งตัว สองตัว นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ เห็นละเห็นละเห็นละ
นู่นข้างบนไหนข้างบน
อุ๊บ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  อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ
โอเค โอเค
นี่สามตัว
นี่ข้างบนเจ้านี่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 
อุ้ย อุ้ยหล่น
นั่นอีกสามตัวสองตัวข้างหลังเต็มเลยนะ
สี่ห้าหกเจ็ด หล่นหล่นตาหล่น
เออรุนแรงมัน
อุ้ยอ่ะ
ดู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  อืม จะหล่น
จับในนี้ให้หน่อย
เวลาจะหล่น
นี่นี่นี่อ่ะ
โอเคอ่ะ โอเค
<laughs> เอามันหล่นไหนไหนโอเค
นี่นี่นี่ บุญร่วมหาให้
เออ
บุญร่วม
นี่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 
โอเค นี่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 
มันอาจสิบไดีหล่นอาจสิอยู่ในพื้น
ไม่หล่นหล่นหล่น
ไหน
เห็นไหมเมื่อกี้ นี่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 
อืม
มันหล่นเนี่ยมันหล่นไม่ใช่มันบางทีเราไม่เห็นเราเดินเข้าไปมันอยู่ข้างล่างอะนะ
อืม เอาไหมร่วมหาอีกไหม
เพราะแมงกินูนมันจะถ้าอยู่มันจะอยู่ในดินเลย เห็นไหม ใช้ได้อยู่เด็ก นี่จะมีเต็มแบบนี้ เดินไปทางนี้ก่อนเนาะแล้วก็เวียนมาเลยเนาะ
อืม
เข้าไปอยู่ข้างนอกนี่ เจอแล้วเจอแล้ว
ตา
นี่นี่นี่
ไหนโอ้เห็นละสองตัวสามตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นู่นนู่นเลยนู่นนู่น
เออเดี๋ยวนะ
นู่นสองตัวสามตัวเลย หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวโอเค
สี่ตัวครับต้นนี้
ห้าห้าห้านี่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 
ไหนไหน โอ้ยหล่น
ไม่เป็นไร หล่นมานี่แล้วได้แล้วเห็นไหมมาแล้วเนี่ย
เอา อ่ะอ่ะ
เริ่มเห็นแล้ว เข้าป่าเห็ดอะไรเยอะ ข้างล่าง
อืม หนึ่งนี่ แค่นี้บ่สองตัว
สองตัวก่อนเห็นสองตัว
หนึ่งตัวนี่สองตัวตา
นี่มาเลย
สองตัว
โอเคอ่ะ
มาบ่ได้ก็ได้อยู่ได้ใส่เบิ่งดู
เออ
<laughs> นี่นี่นี่หนึ่งตัว ตัวใหญ่นะนี่
ไม่ชัดเลยเนาะ โอเค จะเห็นไปเรื่อยๆเนาะ คนต้องจับ
อุ้ยหล่นนั่นนั่นนั่นบิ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 น
ไหนนั่นแหละ
ถึงไหม
ถึง
อึ๊บนี่หนึ่งตัว สวยงาม
เครื่องบิน
นี่
นะ
เอาที่สูงก็ ใช้อุปกรณ์
นะ
สองตัว นู่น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 
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยสามตัว
อายาไทย อึ๊บ
อึบ
นี่ไงนี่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 
<laughs>
นี่นี่นี่
อึบ
โอเค
เอาสองตัว
ไปไหม
เอาเลยเอาเลย ไกลๆก็กรึบ
อุปกรณ์ โอเค นี่
อึบ สองตัวสวยงาม
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่ตัวหนึ่ง กลางไฟกลางไฟกัน
สามตัว
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่
ไหนไหนไหน
นี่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 กลางไฟ โอเค
สี่ตัวครับ
เนี่ยที่ บอกให้เจ้าใกล้ยังมันหล่นนะ โดย โอเค นี่ต้นผักหวานตาได้นี่นี่ผักหวานเลยนี่
ต้นผักหวาน
กินผักหวานได้นี่นี่กินผักหวาน
จ้ะ นี่นี่นี่ข้างบน
โอเคนี่ต้นผักหวานนะครับนี่
เห็นอะไรกรึบ พนบ่อยากค่อยลงเนาะ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนกรึบ ทันไหมตัวนี้ทันไหมทันไหม
ทาน โอ้เจ้าไปดัน
อุ๊บ
<laughs> เจ้าไปดันมาเนาะ
<laughs> เกือบพลาดเนาะ
บอไล่เจ้าไปดัน
นั่นแล้ว
ไม่
เดินผ่านได้ไงเนี่ย
ใช่
ไม่เห็นเดี๋ยวก็หล่น
นู่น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 นี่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  ใช่ก่อนนู่นนู่นนู่นไฟตาอยู่นู่นนู่น
ไม่เห็นไม่เห็นเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
นี่นี่นี่โอเค นั่นนี่นะกิม
เอาเห็นตาเห็นเอาเลย
นั่นนะ ไปดันต้นมันนี่
เฮ้ยเห็นบอกไปแล้ว
ไปยัง
ลงไหม
ไม่ยอมลงโมลง
บ่ลงก็ยื้อเอาเลย
บ่ยอมลงว่ะ
<laughs> ยื้อเอา <laughs> เจอแล้วเหมือนกันหนึ่งตัว
ปั๊มเลยบอก
สองตัวเลยครับ
ถ้าเป็นสองตัวไหนจะจับเนี่ย
โอ้ยโบแมน
นี่นี่นี่ตัวนี้
ไหนไหนไหน
นี่นี่ กับหนึ่ง โอเค กลางไฟตานะ
ไหนครับไหนครับ
กลางไฟตานะ นู่น
ไม่เห็นค่ะโอ้เห็นแล้วครับ อึบ ตาผู้เฒ่าเฮ้ย สำเร็จไหม
ยัง
ก็แน่นเนาะ ลงบ่
ร้อยลง
เรียบร้อย เนี่ยตัวบักใหญ่เลยเนี่ย เดินเลยเอาเลยกรึบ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 ลงบ่
ลง
โอ้ยแน่นท้องกินแต่น้ำเย็น ห้อนหลาย
ไม่ได้มากินมาต้องมาสองตัวนะ
เอาครับครับครับแป๊บแป๊บ ตัวใหญ่ หนึ่งโอ้ไม่ถึงอ่ะ
ถึงว่า เกือบ
เลย โอเค
นู่นตัวนึงเนี่ย
โน่นข้างบนนั่น
ตัวนึง ตรงไหนอีกเมื่อกี้
คือย่างกาย สองตัวนะ โอ้ เดินเลย อ้าว
นี่ข้างบนเห็นไหมสูงเลยนี่
เลย
ไอ้แม่งแบบตา
คือสูงแท้ ลงบ่
บ่ยอมลงจ้า
เหนียวแน่นขนาด
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำ
ดินเกือบนี่
นี่ไง
บ่ยอมหล่นเนาะ
เออนี่ดิ
โอเค
เอานี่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  น่ามีนะต้นแบบนี้มันสวยอุดมสมบูรณ์ สองตัวเอาไฟส่องสิ นี่ดี ตัวบักใหญ่ นี่ดี เอา
เขาบอกเอาว่าเขาไปเอาว่าสอง
ตัวใหญ่เลยเอาหล่นบ่
เอาหล่นตัวนึงได้ตัวนึง
ลงไหม
ลง
นี่สองตัวเลย
มันบังเมื่อกี้เนี่ยมันเห็นตัวเดียวเนาะ
อ่ะ หนึ่งตัว ไหนอีกตัวหนึ่ง
นี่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 
อุ้ย
หล่น เป็นไร
หล่นก็บ่เป็นไรอ่ะ
หล่นก็ให้มันไปเลยให้มันค่อยผสมให้มันขยายพันธุ์
ใช่ หนึ่ง อ่ะ
นี่นี่ แสงไฟ โอเค
สองตัว มีทั้งคาบจักจั่นมีทั้งแมงกินูน
อันนี้สองตัวเลยนี่
เอาเลยตาเอาเลย
เห็นไหม
คาบจักจั่นนะพี่น้อง
สองเลยนะตัวนี้
สองตาเอาเลย ดึน
ตัวหนึ่ง
เอาเลย
ได้สองตัวนี้มันตันหลุดมา
หล่นบ่
บอกได้
คือย่างกาย
เดี๋ยว
<laughs> มันเทียบกับบ่เห็นเลยเนาะ
เออมันก็ไม่ใช่ตาไก่ เร็วๆนะฝนตกนะ
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้กลับแล้ว
นี่ขึ้นสองตัว
มามามาก่อนกลับเอา
นี่ นี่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 
นี่สองตัวเอาเลยคนละตัว
เออกันเลย
เอา เออไปกลับบ้านนั่นดิตัวหนึ่ง
เอา
สองตัว นู่นสองตัว เอาเลย ได้บ่ ตัวหนึ่งยันหล่น
อุ๊บหล่น
แน่
โอ้
หล่นจริงๆได้บ่เห็นไหม
ได้ หล่นตัวหนึ่งไปยังมา
ไม่เห็นซ้ำ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยนะนี่
ปล่อยมัน โอเคเอามา นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่ดี
เนาะ
มันต้องมีไหมต้นมันเป็นตะมีนี่ดี
นี่
ก็บ่แมน <laughs> ไหน
นี่นี่สันอันนี้นี่นี่สันนี่ นี่ ตาม
นี่ดี
นี่ตัวนี้มันต้องได้ไง
หรือ มันเขียวงามเนาะ
เออมันป่ามัน โอเค อันนี้ได้นี่นี่
นั่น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 
เห็นแล้วตัวนี้ก็เห็นแล้วนี่ นี่นี่
เอาเลย ลงไหม บ่ลงบ่ลง
ไม่ลง ไม้ลงก็จับ ให้ผมมีแต่สี่หาตัวเยอะมันก็ดี
บัดสิมีเห็ดต้นสำนี้ก็มีนะเอาไฟ ว้าต้นตรงนี้ลังเทือสี่ห้าตัวพอได้ตาเอ้ย
เออ โอ้ยถ้าฝนตกสกอร์ฝนตกแห้งเท่านึงก่อน ต้นนี้ฮะ
สองเลยครับ
ไม่เห็นนี่
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวใหญ่ด้วยนะนี่ บัดสิมีฮะเนาะ ซากจักจั่น หลายเนาะอันคาบจักจั่น
หลาย เยอะอย่างเยอะมาก นี่ในคลิปนี่เอาไหม
เอาเลย
นี่
ไหน
นี่
เอาเลยตา มาตามแสงลูกตา
อืมนี่ตัวนึง
นี่ มาตามแสง
เออ
มันจะกระทบไฟเนาะตามมานี่ นี่ไหม โอ้ยโบแมน
แม่นนะ
<laughs> แมงหิ่งห้อย
แม่น
หิ่งห้อย
โอ้ไม่น้อยตัวนี้
นี่หิ่งห้อยนี่
เอ๊ะเสียงไฟมันนอน
ไปละ ตัวนี้น่ารัก อยู่ต่ำๆ โอ้ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ได้
อืม
เจออีกแล้วคราบจักจั่น อยู่ต่ำแท้พื้น ลองตัวสุดท้ายถึงบ้านแล้วสละ นี่พี่น้อง ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ มาดูซิสรุป โอ้ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ได้นั่น
เออ อิ่มนึงอยู่
เห็นบ่ ขนาดว่าบ่มานไปได้ได้นี่เนาะ
อืม
ลมพัดมันก้อนพายุ
เข้ามันบ่ออก
วสันเอาคลิปนี้ก็สำเร็จละพี่น้องเอ้ย
ปล่อยมันขี้ กระทะใหญ่ไม่ใหญ่
ได้กระทะน้อยนึง เบิ่งเหือแตกเหือเตียน <laughs> ไปการไม่กินนู่นพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้นะคะ15 เมษายน 2566ค่ะไปก้านแมงกินูนค่ะพี่น้อง